เก็บเอาอันที่ไปได้
ในมือสมัคร
ไหนขอไหนไหม
นะตามบอแล้วเม็ดเลยนะ
บอสนะ ตรงพวกช่องหรือสามมือ เขาก็เอามา
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามช่องเจนจ้าชาแนลของเราอยู่นะคะ ตอนนี้เวลาตีสี่ค่ะ วันนี้เจนจ้าจะพามาดูเขาเก็บจิ้งหรีดสัตว์เศรษฐกิจที่แบบ รายได้หลายหมื่นต่อเดือนเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ <laughs> ตื่นไม่ทัน คนเก็บกันก่อนแล้ว
บ่ได้หลายอัน
ปกติไอ้พวกนี้มันต้องเก็บกันกลางคืนเพราะตอนเช้าแล้วมันจะกระโดด
คันไข่
เดี๋ยวนะคะ
บ่ได้หลาย
จริงๆเนี่ยต้อง
ส่งหลายไป ว่าคันละร้อยละร้อยบ่ได้เฮ็ดแนวมันเขาโอน นะ
กระโดดไปกระโดดมา
นะ เดี๋ยวป้าป้าเดี๋ยวมือป้าจับตรงนี้ก่อนลาไปอ่ะ ไม่กี่ทีนึงแล้ววะ ไปไปตรงนี้นะ
บินเลยเนาะ
จ้าจ้า
เออ เออ รอนั่งรอรอรอ
ว่าบ่ออกมันว่าพอที่ที่ถือได้
โอ้บ่สอบเองบ่ไปบ่บ่สอบ บ่เคยรอ คือว่ามันขึ้นยากเนาะ
น้าบินก็ก็เลยไปคันไงพวกนี้
เออบ่คันก็ได้หนูน้อยเดียวนึงเนาะเดียวได้เขาเอาเข้ามาดีมานะ เลยคันเหรอวะ
ไม่ได้
มันเป็นคันนะ
ไม่ต้องให้มันดกมาก มันดกมากแล้วมันจะเอะอะ มันจะตาย
ว่าของใหญ่ว่าว่า มันกำลังเป็นกักนะ กินก็ป้าจอยมันตายไหมคะ
กินวันละลูกละลูก
กินไปแล้วลูก
เที่ยวนี้นอกไป แย่เท่าไหร่ไหม กินวันละลูก
ให้มันได้เสมอสหีบ่มีขี้สหีก็สั่งมัน
เออสมังได้ทำนะ
ให้มันได้เถอะให้มันได้อย่าให้มันมีกินเถอะ
นี่กินชุดแล้วนะ ว่านี่โรคแพ้ว่าทางเขาเจ้าก็ตายเขาเนี่ย ตายแล้วมันมีอาการแล้วนี่มันก็ไปชี้พร้อมกัน
อืม
ไปหัน มันมีพิษแล้วมันตายไปเลย
โดน
นี่บ่เอา
โอ้
ใช้ไล่
ก็สี่สิบห้าสิบ
อย่าเบ้าว่า ยกยกยกอย่าเบ้าว่า ลงมาเบิดแล้วว่า
มันไม่ให้กินคือมันกัดกันนะวะนะ
มันกัดกัน
ต้องกินนะอืม
มันตายเพราะว่ามันกัดกันอะไรอ่ะ
อืม
มันกินได้กินเนาะ
พี่เจ็บแล้วพวกนี้เนี่ย
อันนี้มันเงี้ยกันได้
แล้วอันนี้ดกจะว่าไม่ใช่ได้หลายเลย
อ้าวก็บ่น้อยใหญ่น้อยนะ เราดูคือดอกคือ แต่มันบ่น้อยก็กัน
เอาสี่แล้ว
ได้อยู่ร้อยยี่สิบโลนะมื้อนี้
เอาก็ได้สิ อันนี้ได้สามสิบโลเหรอ
สามพันกว่ายังได้นอนหน่อมือ
ตาย อาทิตย์นี้เดี๋ยวมันมาตายตอนที่นี้
มันแค่ไปค่ายอ่ะมันดกดกใช่ไหม เขาหลานเขาแล้ว
เอาลานเลี้ยงเยอะเลยค่ะ
เอาจาก บ่อบักใจเนาะลูกอ่ะ เอาจากนี้ก็ไปบ่อประหลาดนะ
เอาลาน
ไปไข่เอาอัน
เก็บตัวนี้อ่ะ
มันอยู่ดำคันไข่หุ่น
เออ
มันหายจอย
ลกนะ
หายไปแล้ว
อยู่ดำคันไข่บอ นั่นเนาะ
อืม
เนี่ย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 
ตายไหมมันหายจอยว่าหำ
อันนี้แค่ไปเหี่ยใครเนี่ย
เขาใครมันอยู่ขั้นเนาะ
ไป
อันเมื่อวานนี้ก่อนพักพระองค์นะเมื่อนี้บ่มีพักพระองค์มีแต่คัน
ไปดูขันไข่ดีกว่า
หน้าเอาแต่เมื่อวานนี้เขา
เมื่อวานนี้รุ่นนึงมันก็มีขั้นนะว่ามีขั้นเอา
อืม
ขั้นบ่พอ มันเบ้าอยู่นะ ขั้นบ่พอแล้วมี
วิธีการ เก็บแล้วก็เอา
ขั้นนั้นจะไปเบิดว่ามือว่าขึ้นไล่มีก็ว่ามีขึ้นไล่
อันนี้ เขาเรียกอะไรอะเอาเอาถุงใส่ไม้แขวนเสื้อ <laughs> เอาถุงใส่ไม้แขวนเสื้อไป
ขั้นบ่มี
เก็บนะ
อืม
ลุกขึ้น มีคนหลายคนสงสัยทำไมไม่เก็บตอนกลางวันคือแมลงพวกนี้มันจะกระโดด ให้มัน
ที่ดำก็วันก็บอกกระโดดหรอก
เจอมันแสง ได้เก็บตอนคืน
โอ้ได้ให้มาสี่สิบอ่ะเอ้ยสามสิบอ่ะ
ต้องมัดถุง โอ้ เยอะแยะเลย
นี่สิบห้าสามสิบนะ
น่ากินมาก ราคาดี
เหลืออีกครึ่งโลสามสิบก็ของนี้
สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยทอดขาย
ได้เครื่องช่างนึงอันเนี้ยเหรอว่าอันนี้ดกก็ได้ ดันว่ามีไล่ก็ได้
รวมๆแล้ว รวมๆแล้วก็ได้ เลยละ
บ่ดกอ่ะอีเป็นสีขนาดบ่ดกอ่ะ
ใช่เหรอนี่จะว่าแค่
ตัวดำนะ
ตัวดำตัวดำเนื้อตัวใหญ่ตัวน้อย
เห็นน้ำออกเบิดแล้วยังตายอยู่อยู่เนี่ย เห็นน้ำแค่เห็นน้ำเขา
ทำไมขึ้นมา
จับล่างมันนะวันพระ แต่หายเอาเด้อ
บ่ดกใจดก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 ขนาดนั้นนะ ก็จอยให้ยังหาสามารถอันสิบลูกนี้ได้ สี่ร้อยเก้าสิบอยู่
บอแมน สี่ร้อยเก้าสิบเดี๋ยวนี้
อันนครไทยทุกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสี่ร้อยเก้าสิบมันอันถ้าว่า อันมาเป็นลูกคนไทยห้าร้อยยี่สิบ
เออ
ลง
บ้านนี้อยู่
เป็นยังไง
ห้าร้อยยี่สิบ
ลงไม่ได้
แต่บ้านเขาแกคุณลูกละห้าร้อย
ได้
หมูอยู่
เก็บทางในดีกว่าเด้อ
แล้วทำลูกเดียว ห้าร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยนะ
เก็บเนี่ย ทำไมไม่ให้จับอ่ะ
ขึ้นสิบบาท ขึ้นเอาตั้งยี่สิบบาทร้อยสิบบาทเฮิร์ตห้าร้อยสิบบาทเฮิร์ต
ขึ้นให้เดี๋ยวยี่สิบบาท
เออขึ้นทีเดียวยี่สิบบาทเลยอ่ะ
ดามออกลูกใจเหี้ยโซนมาบ่มีเนี่ยเขาแต่คือ
แม่ดับพุทธตรงอ่ะ
ครับ กูเห็นเห็นกูดำเลยวะ
มันกินกันไปหมดแล้ว
บ่ได้สามสิบบาทนะไม่เซล
ดำกินก็บ่ได้ ฮะ
บ่ได้สามสิบบาท
มันบอมันโคตรมันคือดุก
เขาไปเลี้ยงเท่าไหร่ล่ะนี่อันบ่อละยี่สิบแล้วมีบ่อน้อยๆนี่บ่อละยี่สิบกว่าสาม
บ่ยิบห้าบ่บุญนะไม่ผัวเพราะนะ
ไปเลี้ยงได้เท่าไหร่วะ
บ่ได้อ่ะ
แล้วก็เคยได้บอลละ บอละร้อยขึ้น
เอาบ่ได้ดิ
ได้เคยบ่ละร้อยบ่ได้
บ่บ่ฟ้าเขานะ บ่ฟ้าในนอนในยี่สิบห้า
แม่คนอย่างได้บ่ยี่สิบเลย
อยากได้อันดุกใช่เอาน้ำมันเด้อน้ำมันเขาเลี้ยงลูก
น้ำม่วงนี่ไม่เสาเลี้ยงสักทีอะ
เอาภาษาอ่ะ
เขาเขา เขาเลี้ยงสาวบ่ได้เขาก็เลี้ยงจิ้งกงจิ้งเกง
น้ำม่วงอะ
อืม
เลี้ยงเวียดนามไปทั่วเนี่ยบ่ เลี้ยง
เลี้ยงอันทำแต่ก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่เนาะ
ก็ได้ ได้ขอบคุณแล้วล่ะกินข้าวต้มข้าวเต็มกันก่อน
จะไปเก็บของประหลาดต่อ
พูดนะโยมพูดนะเอ๊ะนะเอ๊ะ
วันนี้ของป้าน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามบอก
โอ้ยใหญ่น้อยซ้อนเลยแล้วห้าแล้วเก็บเอาเลยนะ
หมาไม่ทัน <laughs> เพิ่นมาเก็บมาตีอะไรไม่รู้
อัน กระตากมันเห็นบอกเป็นเมเซลแบบสลัดสลัดแล้วยัง
บ่เป็นยัง
เนี่ยเอาวางไว้เนี่ย
ช่วยก่อน
ก่อนจับเขาเอาฟักทองให้มันกิน
เออค่อยมาเก็บ
ยัน
ไม่ล้างท้องเอาหัวอาหารออกให้หมด
เดี๋ยวเราอยู่ในคอกมันแล้วมันลงไปยาก
มันจะ อร่อยหวานมันไม่มีกลิ่นหัวอาหาร
ข้าวต้มข้าวหวานมันเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปเก็บของ
ล้างมือก่อน
จะพาไปดูของป้าจ่อย
โอ้พอพี่เห็นนะมันแกงมันแกงมันงานเลยเนาะ
คนใดมาเอาแต่อันคอกอันใหญ่เนี่ยนะ
อ๋อ
ป้าหนึ่งเนี่ยนะป้าหนึ่งอ่ะดูแล้ว
มีข้าวไปบ่มีข้าวเพีย บุกอ่ะบุกก็ไม่ไปเมื่อวาน บุกแม่ไม่ได้กินข้าวสวยเพิ่น
โอ้ยใส่ได้ยิน
ก็หมดเรื่องได้ก็
อันนี้
ไม่ได้ไปซ้อน
ทองดำทองแดง
เลยซ้อนไว้บ่อย่าง
ไหวอ่ะยกไหวอ่ะ
มันใหญ่
มันใหญ่จัง
ยายพูด
อันใหญ่มันก็จะเข้าเยอะดี
คนใดก็
นั่นยองนี่นะไปช้อนมือเดียวยกวิ่งได้เจ็บอกนี้เวลาบ่ไหวอ่ะตายเลยไม่ให้ครบยังไม่ให้ว่า
ให้
อ๋อ
มากินนะกินข้าวต้มกันนะ
จ้าบัวใหญ่ก็หนุ่มบนน้องก่อนว่า
แล้วแต่เจ้าของนะเนาะ
น้อยก็มีเหมือนเต้นนะ
บ่น้อยเนี่ยก่อน อันนี้
วิธีการน็อกน้ำ
มัน ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปต้ม
ได้ขอห้างมาซื้อ
แล้วก็เอาไปตาก ก็จะมีพ่อค้ามารับ
เออได้ห้างหนึ่งเหรอ
เออถ้าขันใช้ข้างเดียวก็ข้างเดียวถ้ามันได้ใช้สองข้าง
ได้อยู่สี่สิบโล
ข้างเดียวสามสิบโลนี่ ข้างเดียว
เห็นไหมไปบ้านมาเจอกับบ้านตลาดไหม ฮะ
ป้าจ่อยไม่ได้จับจับบ้านป้าร้าน
ป้าจ่อยเอาไข่อยู่ไง จะพาไปดูมันขึ้นขันไข่ เอาพันธุ์ไปเลี้ยงในรุ่นต่อๆไป เดี๋ยวจะพาไปดูของป้าร้านต่อนะคะ ของป้าจ่อยเสร็จ
นี่ถือ
จะเอ๋ มาเก็บของป้าลานต่อนะคะ มีคนเลี้ยงอยู่สี่คนตอนนี้ ทั้งหมู่บ้าน เมื่อก่อนนะมีเป็นสิบ ว่าจะกลับมาเลี้ยงอีกแล้ว <laughs> บ่อที่บ้านก็ยังเหลืออยู่ ไม่มีเวลาดู รังไข่ไหม
นี่เมื่อก่อนมันตายนะ
มันตายเยอะ ถ้ามันตายเยอะมันก็จะไม่ค่อยมี ก็มีอยู่ ขอรังไข่ออก
ก็ตามมันไป หนีเนาะ ไปหัวห้าน
บางทีเราเรียนอะไรจบมาไม่ได้ทำงานตรงสายก็มี
อืม
ดูอย่างหนูเป็นตัวอย่าง
เขาโอมเหี่ยวเขาโอมเหี่ยวมันเรียนมาไม่ได้
ถ้าว่าบอกไปค่อยอัน เขาเฮ็ดมาได้แล้วมันเป่งขึ้นได้หมด
ของปลา เนี่ยของปลาก็ขึ้นได้บ้างเลยนะ ไอ้ที่มันป่าได้บอได้ที่ซื้อหนังช่วงนะ ไม่ได้หรือ
นะ
บ่ได้บอได้บอ
อ้าวก็เอาใส่บอนะเนาะ
แค่หรือ
ใส่บอใส่หลังพวกแล้วมันมันได้เที่ยวเดียวได้ห้องเดียว
ไหวให้มันขึ้น ว่าโหลก็ไม่ได้นะ
อันนี้ยังฮะ อันนี้ยัง
ก็คือแบบ
ยกเอาอันที่เดียว
ในมือสมัคร
ใช้ของไหนไหม
นะตามบอแล้วเม็ดเลยนะ
บอใช่นะ ตรงพวกช่องไม่ทราบเหรอ เขาก็เอามาได้สร้างเขาบอ
อืม
นี่ช่อง
ห้า
หกเจ็ด ถ้าว่าบ่มี ถ้าว่าบ่มีโตแล้วบ่ละซ้ำสี่โหลบ่คะ
แปดเก้า เอ็ดคนเลยเนี่ย
เอาเออเอาค้างมาห้าล้านหมด โตแล้วตัวน้อยอย่างเงี้ยนั่นไทย
อืมขึ้นได้ก็เดี๋ยวนี้เอง เจ็ดบ่เดี๋ยว มันจะเอาขึ้นไปเองโอ้ยขึ้นได้ด้วย สายขึ้นไปที่ชอบเป็นไงวะเขาล้างหมดเลย
ที่ชอบนอนแล้วปัดตะแกรงเนี่ย ขายเยอะ อยากบอก
ลง
ก็ตายก็รอเขาไม่รู้
ลงไปไล่กว้าง มายกขึ้นนี้เดี๋ยวน้อยเขาได้กันจังเลยโสมเนี่ย เนี่ย โสมบ้าควักกันเนี่ย คนใดจะว่าคนใดเยอะ
อ่า ถึงบ้านป้าจ่อยแล้วมา เจนจ้าจะพามาดูว่าจิ้งหรีดมัน ขึ้นไข่บนขันเป็นยังไงดูดูดู นี่คือ ที่เราจะเอาไปเลี้ยงในรุ่นต่อไปนะคะ เราต้องมาเอาพันธุ์มันอย่างนี้ เอาขัน ใส่กับ อะไรนะขุยมะพร้าวเนาะเออขุยมะพร้าวให้มัน ลงไปไข่ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ถังเก็บไว้ให้มันฟักตัวประมาณ สิบกว่าวัน แล้วมันก็ จะเป็นตัวเล็กๆแล้วเราก็เอาไปใส่บ่อไว้อย่างนี้ ของป้าจ่อยจะเยอะเลย เก็บไข่วันนี้พรุ่งนี้อีกสองวันอีกสองวันเดี๋ยวก็เก็บละ เยอะมากเลยแหละ นี่เลยได้เป็นหมื่นๆอ่ะบ่อเดี๋ยวก็ได้เป็นหมื่นอ่ะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากนะคะช่วงนี้คือ โควิดอ่ะไม่ต้องไปง้ออะไรเลยแค่เลี้ยงแมลงอยู่ที่บ้านอ่ะรายได้ดีมาก ไม่ต้องเจอกับใครด้วย อาหารที่ให้กินก็เป็นพวก ใบมัน ข้าวโพด แล้วก็เสริมหัวอาหารบ้างให้มันโตเร็วๆ พวกหญ้าพวกอะไรมันก็กินหมดนะคะคือมันเลี้ยงง่ายอยู่นะ ถ้ามันไม่ตาย มันจะตายก็สาเหตุก็อาจจะ ร้อนมากไป หรือ มดกินมัน แล้วก็มันก็จะกินกันเองแต่มันก็ไม่กินกันเยอะหรอกประมาณ ถ้ามันตายไม่เยอะสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ได้เยอะแล้วค่ะ บ่อนี้ของป้าจ่อยน่าจะได้หลายหมื่นเลยนะ เพราะว่ามันดกมาก เดี๋ยวของป้าน้อยอีกอะป้าน้อยบ่อเล็ก มันจะตัวใหญ่ น้ำหนักมันก็จะดี มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย ตอนนี้ราคาดีมากเลยนะคะ ประมาณ ราคาดี สมากรที่เราเลี้ยง <laughs> ราคา ก็ถือว่าดีแต่มันไม่ดีขนาดนี้ <laughs> ตอนนี้ดีมาก เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลย จิ้งหรีดพร้อมเก็บดูตรงไหน ดูจากที่มันร้อง แล้วก็ถ้ามันขึ้นไข่เนี่ยแสดงว่ามันพร้อมมันแก่พร้อมเก็บละ อายุของมันก็ประมาณห้าสิบกว่าวันถึงหกสิบวัน ไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ก็คือ มันเป็นแมลงอายุน้อยอะ วงจรของมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบวัน แต่แมลงอีกชนิดหนึ่งที่ว่าเป็นทองดำทองแดงอะนั่นน่ะเก็บเร็วมาก สี่สิบกว่าวันเก็บได้แล้ว ดก ไม่ตายด้วย คน ทนทานต่อสิ่งแวดล้อมให้ มาดูค่ะตรงนี้ป้าจ่อยแกเอาคันไว้เต็มเลย รังไข่ รังไข่นี้ใส่ไว้เพื่อให้มันหลบ หลบ ไม่ให้มันกินกันเอง มันก็อยู่ตามซอกรังไข่เต็มไปหมดเลย ของป้าจ่อยจะดกมาก ใครกลับมาอยู่บ้านไม่มีงานทำอย่างเงี้ย สามารถเลี้ยงได้เลย ครั้งแรกเราก็ลงทุนหน่อยเราลงทุนซื้อรังไข่ บ่อ แล้วก็เนี่ยค่ะ พันไข่ ครั้งต่อไปก็รุ่นต่อไปเราก็เอาพันธุ์ของเราเอง เราก็จะไม่ลงทุนเยอะละ จะได้ลงทุนแค่หัวอาหารกับหาอาหารให้มันกินแค่นั้นละค่ะ เนี่ยเจ้าบ้าน เดี๋ยวเจ้าบ้าน <laughs> ป้าจ่อยเลี้ยงเยอะนะคะ มีบ่อนี้บ่อนี้แล้วก็มีโรงนั้นอีก เลี้ยงเยอะ แกเป็นเจ้าเดียวที่เลี้ยงได้นาน เลี้ยงทนที่สุดเพราะว่า ช่วงนั้นก็มีคนเลี้ยงเลิกเลี้ยงไปเยอะเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเลี้ยงแล้วมันจะตายเยอะ เขาเลิกเลี้ยงไปแต่ป้าจ่อยแกก็ยังเลี้ยงต่อมาเรื่อยๆ จนมาช่วงเนี้ยไม่ตายเลย ชาวบ้านก็จะเริ่มมาเลี้ยงกันอีกละ รายได้ดีนะคะ นี่จะบอกว่าพามาชม ช่วงยุคช่วงสมัยนี้ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย คือมันไม่ต้องพบปะกับผู้คน ทำแต่ของเราไปอย่างเงี้ย การให้อาหารก็แค่ให้ตอนแค่เช้าเย็น มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร เลี้ยงง่ายนะคะ สำหรับคลิปพาเก็บจิ้งหรีดแมลงเศรษฐกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ขั้นตอนต่อไปของป้าป้าน้อยก็คือเราเก็บแล้วเนาะแล้วก็เอาไปล้างเอาไปต้ม แล้วก็ไปผึ่งลมไว้ให้มันแห้ง แล้วก็จะมีพ่อค้ามารับถึงที่เลยค่ะ นี่แหละ พอเช้าๆมาก็พ่อค้าก็จะมาละ ไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดเลย ยุงกัดเยอะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ เจนจ้าจะพาทุกคนไปทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจนจ้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้ดูแมลง กินอย่างอร่อย
Audio Jungle.